การถอน ทนายความบ้าง ผมฟังคำตอแหล ของคนที่ออกมาแถลงเนี่ยสองวันแล้ว นะ แถลงแม่งรอเลย แถลงแบบรอรอเลย แถลงแบบว่าเฮ้ยกู เข้ากันไม่ได้เหมือนดาราเลย มาเวลาเลิกกันก็ นะ เราเข้ากันไม่ได้ ไอ้นี่คือ การแถลงแบบนี้ มันเรียกว่าทิ้งลูกความ มันไม่ใช่การที่จะถอนทนายความทางโซเชียลมีเดีย การจะถอนทนายความเนี่ย นะครับ ต้องไปยื่นที่ศาลครับ ให้ศาลเป็นผู้พิจารณาว่าจะเลื่อนจะจะให้ถอนหรือไม่ให้ถอนโดยที่ต้องถามทางจำเลยก่อนว่า อนุญาตให้จำเลยไออนุญาตให้ทนายจำเลยเนี่ย ถอนตัว หรือไม่ ถ้าทนายถ้าจำเลยบอกว่า อนุญาตให้ถอน โดยที่จำเลยจะต้องมีทนายความแล้วเท่านั้น นะครับ แต่ถ้าจำเลยบอกว่าให้ถอนแต่ไม่มีทนายความและจะอ้างเหตุในการเลื่อนคดี ยังไงผมก็ต้องค้านแน่นอนหัวชนฝา นะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สอง จำเลยเนี่ยรู้อยู่แล้วทนายจำเลยรู้อยู่แล้วว่า จะต้องมีการแก้คำฟ้องในคดีแพ่ง ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะต้องส่งบัญชีรายชื่อพยานที่ต้องบอกเลยว่าพยานคนไหนจะสืบประเด็นไหนภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม การที่คุณมาถอนเนี่ย คุณย่อมรู้อยู่แล้วว่า จำเลยเนี่ย นะ จะต้องแก้คำฟ้องยังไง ดังนั้นการที่คุณถอนเนี่ยแล้วศาลนัดวันที่แปดมีนาเนี่ย นะครับมันเป็นประเด็นหนึ่งที่ ลูกความคุณ ต้องมีทนายก่อนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม แน่นอนอันนี้คือผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ นะ นะครับ ประเด็นเหล่านี้ นะ การที่คุณบอกว่า คุณยังไม่รู้สำนวนเลย คุณยังไม่ได้อ่านสำนวนเลย โคตรตอแหลเลย คิดดูว่าวันที่ไปที่ศาลเนี่ย มีการพูดถึงก้านมะยม ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า นิติวิทยาศาสตร์ บอกไว้ว่า เด็กคนนี้ ถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคม เขาเรียกกระแทกครับถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม อยู่ด้านหลัง นะครับ คือบาดแผลที่เกิดจากด้านหลังเนี่ยเกิดจากของแข็งไม่มีคมกระแทกด้านหลัง นะ อันเนี้ย หมอเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ เขาถึงไม่บอกว่าถูกก้านมะยมหรือถูกอะไรก้านมะยมก็เป็นไปได้เพราะว่าก้านมะยมก็คือเป็นไม้ที่ไม่มีคม มือก็เป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้หมดเป็นส่วนหนึ่งของการถูกทำร้ายร่างกายของเด็ก ทำให้คดีเนี่ย มันถึงมีการระบุว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกาย คดีนี้ จากประจักษ์พยานหลักฐานต่างๆนะครับที่เขาคุยโม้นักหนาว่า ไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานพยานหลักฐานตำรวจไม่มีอะไรเลย และทำไมมึงถอนตัวล่ะ ทำไมมึงไม่ทำต่อ เพราะถ้าแน่จริงมึงทำต่อเลย จะได้กระซวกให้ไส้แตก เพราะผมมั่นใจอยู่แล้วว่าคดีเนี้ย นะครับ จำเลยในคดีเนี้ยผมให้มีสามทางเลือก หนึ่งรับสารภาพ สองถ้าจะหาช่องทางรอดนะครับ ไปเลยครับพม่ามาเลเซีย เขมรนะครับแล้วก็ลาว นะไปสี่ประเทศนี้เลยครับคือหลบหนีถ้าหนีไม่พ้นสุดท้ายคุณก็ต้องไปที่บางขวางครับ นะ สาม จำเลยคดีนี้ บอกให้เลยว่าไม่มีทางรอดเลยจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ผมได้คุยกับทีมทนายความของจำเลยเนี่ยคนหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เขาก็ยอมรับกับผมว่า คดีนี้เขาตั้งโจทย์ให้กับจำเลยแล้ว จำเลยตอบเข้าไม่ได้ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาก็ยอมรับกับผมว่า รอดยาก ผมฝากถึงจำเลยนะครับว่า สารภาพดีกว่า นะครับโทษมันจะได้เบาลง นะครับสู้เนี่ยประหารชีวิตแน่นอน นะ ดังนั้นเนี่ยที่ผมฟังมาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกมันเกี่ยวกับว่าหนึ่ง มีผู้ใหญ่คนหนึ่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่สนับสนุน นะครับให้กับจำเลยไอ้ให้กับพวกทนายพวกนี้ นะไม่สนับสนุนให้กับทนายพวกนี้เท่าที่ผมทราบมา เมื่อผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ไม่ไฟเขียว เขาก็หาทางลงด้วยการ ถอนดีกว่า ไม่ได้ว่าตัวเองแบบโอ้ย เรา ตั้งใจทำให้ไม่ให้ใจเราเลย มันพูดแล้วหล่อเลย พูดจนหล่อพูดตัวให้ตัวเองดูดีให้ตัวเองดูหล่อ จริงๆอ่ะก่อนมาทำคดีเนี่ยโอ้ย หนึ่งต้องการเอาชนะผม อันนี้พูดได้เลยเอาชนะผม สองคือ ผบ.ตร.จับคนผิด เขาเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยผมไปดูมาแล้วผมไปคุยมาแล้วกับอัยการ ไปดูรีเพย์เทปได้เลยครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ ทับถมเจ้าหน้าที่ตำรวจทับถมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญท้าอัยการปรเมศ ท้าเดิมพันกันนะครับอัยการปรเมศ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย ดูถูกเหยียดหยามเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ดูถูกผบตร นะครับ ดูถูกผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะซึ่งเครื่องซิงโครตรอนเป็นยังไงมันไม่น่าเชื่อถืออย่างนั้นอย่างนี้ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยครับว่าเขาได้เห็นพยานหลักฐานของเราหมดแล้วว่ามีพยานทั้งหมดหกสิบห้าปาก มีผู้เชี่ยวชาญซิงโครตรอนเนี่ย ก็คือมีอาจารย์ออสที่เป็นฝ่ายโจทก์ของผมโจทก์ร่วม อาจารย์ออสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะไปเบิกความให้โจทก์ร่วมในเรื่องของซิงโครตรอน มีศาสตราจารย์เกี่ยวกับซิงโครตรอน มีผู้เชี่ยวชาญด้านซิงโครตรอนอีกสี่ท่าน มีหมอไสยศาสตร์ด้วย นะครับ มีผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ของโจทก์ ดังนั้นเนี่ย คุณเนี่ยไม่มีอะไรเลย ที่จะมาสู้ได้ในคดีนี้ คุณก็เลยหาทางลงแบบสวยๆงามๆ เพราะถ้าวันที่คุณแพ้เนี่ยราบคาบเนี่ย ชีวิตพวกคุณเนี่ย ไม่มีใครจ้างแล้ว แต่ผมไม่อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่าถ้าเราจ้างทนายความแบบพวกนี้ วันดีคืนดีไม่ทำกับท่านแล้วเพราะว่าเข้ากันไม่ได้ เราเอากันไม่ได้เราเข้ากันไม่ได้อุดมการณ์ไม่ตรงกันความคิดเห็นไม่ตรงกัน ท่านซวยแน่นอนเพราะอะไรเพราะท่าน ว่าความจ้างเขาว่าความแล้วทำคดีแล้ว และอยู่นะครับมาลอยแพอย่างเงี้ย มันไม่สมศักดิ์ศรี สู้แล้วสู้ถึงที่สุดสิครับ อย่าลอยแพ นะสู้กันแล้วจะสู้ถึงที่สุด เอากันเลยนะอัจฉริยะ แพ้ผมเลิกเป็นประธานชมรมเลยคดีชมพู่เนี่ย ผมตั้งใจอยู่แล้วผมบอก นะครับผมบอกผู้หลักผู้ใหญ่ของผมไปแล้วว่าถ้าคดีชมพู่เนี่ยนายชัยพลเนี่ยนะครับหลุดพ้นข้อกล่าวหาเนี่ย ผมจะเลิกทำเลยชมรมผมจะไม่ทำชมรมนิติกรรมอีกต่อไป แล้วผมก็จะวางมือ นะครับ นะแล้วผมก็จะยุติตัวเองทุกอย่างไม่ทำอะไรแล้วจะเป็นคนแก่อายุห้าสิบห้าปีพักผ่อนแล้ว นะครับเพราะถือว่าไร้ซึ่งความสามารถแล้ว ไม่สามารถเอาจำเลยที่ฆ่าน้องชมพู่มาลงโทษตามกฎหมายได้ นะครับผมยืนยันเลยครับว่า นี่คือสิ่งที่ผมพูดมาโดยตลอดและผมทุ่มเทคดีนี้เป็นอย่างมากเพราะเราลงพื้นที่มาเกินเจ็ดเดือน เรารู้หมด ว่าอะไรคืออะไรนะครับ คดีนี้เป็นยังไง ใครทำอะไร เราขาดจำเลยอีกคนเดียวที่เราเชื่อมไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์เชื่อมกันถ้ามีโทรศัพท์เชื่อมในวันที่เกิดเหตุ ตอนที่เอาเส้นผมไปเนี่ย ป่านนี้เราก็เช็คบิล คนที่เป็นตัวการใหญ่ได้แล้วคนที่สาม นะ วันนี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเลยว่า คดีชมพู่เนี่ย ผมยังยืนยันว่าอยากให้ทนายชุดเดิมเนี่ยทำ ในเมื่อมันโม้นักโม้หนาว่ามันไม่คดีไม่มีอะไรเลย ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์พูดอย่างเงี้ยวันนี้ผมเห็นออกมาว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมก็อยากถามว่า ก็สู้ที่อย่าทิ้งคดี มาสู้ต่อ รับคดีลุงพลดิลุงพลเขายังไม่มีทนายความเลย นะครับ ให้เขาสู้ไปมาสู้คดีให้ลุงพลต่อ จะทำฟรีหรือทำไม่ฟรีก็บอกลุงพลตรงๆนะ ไม่ต้องโกงค่าตัว บอกลุงพลเลยว่าลุงพลคดีนี้ก็ผมทำต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้ผมเชื่อว่าลุงพลหาได้ เอฟ ซี ลุงพลหาได้ในการจ่ายเงินให้กับทีมทนายความชุดเดิม ทำไหมครับนะ ผมอยากเห็นคุณมาทำคดีสู้กับผม สู้กันเนี่ยถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์ด้วย คุณบอกไม่มีหลักฐานถ้าคุณชนะคดีนี้เนี่ยหนึ่ง คุณสามารถดำเนินคดีกับผมได้อีกคดีหนึ่งนะ ให้ให้ลุงพลเนี่ยมาดำเนินคดีผมได้นะสอง คุณจะเป็นทนายความที่ดังระดับประเทศดังเป็นผู้แตกเลยเพราะว่าสามารถเอาชนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์ แจ้งยอดสุข หัวหน้าทีมชุดสืบสวนสอบสวนสามารถชนะตำรวจที่ทำคดีนี้ได้ทั้งหมด ชนะอัยการชนะ สิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย วันนี้ ทำไมคุณถึง ยกเลิกล่ะทำไมคุณถึงไม่ทำคดีต่อล่ะ เพราะถ้าคุณทำในชนะเนี่ย ชนะทั้งผมชนะทั้งตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนทั้งหมดชนะอัยการชนะผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด ผมอยากจะดูว่าคุณทำไมถึงไม่สู้ ไอ้อย่างเงี้ยคุยโม้เยอะแล้วทำไมวันนี้ เรารักกันไม่ได้แล้วล่ะเราทำต่อด้วยกันไม่ได้แล้ว คุณทำสิครับ ผมอยากให้คุณมาทำ ยิ่งไอ้หิวแสงเนี่ยบอกเรื่องก้านมะยมเนี่ย นะทำไมไม่พูดได้หมด ว่าเขามีคำว่าแต่แต่ผู้ตาย นะ ถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม ทำไมไม่พูดต่อให้จบล่ะครับคุณพูดในก้านมะยม แล้วคุณไม่พูดต่อแล้วว่าเด็กถูกทำอะไรที่ปาก เด็กถูกมือปิดปาก ทำไมไม่พูดเลยครับว่ามันมีมือเนี่ยสันมือเนี่ยไปกดทับปากของเด็กในการปิดปากเด็ก ทำไมไม่พูดล่ะครับทนาย เวลาคุณพูดเนี่ยคุณอย่าพูดใส่เอาความดีใส่ตัวนะเอาความชั่วให้คนอื่น ผมเนี่ยพูดถึงเรื่องก้านมะยมมึงจะกล่าวหากูก็พูดตรงๆไม่ต้องมาหัวเราะเยาะแต่ไปดูคำว่าในผมอ่านมาแล้วในคันสูตรการตายอ่ะมันมีคำว่าแต่ ประชาชนคนไทยไม่รู้หรอกทำไมอัยการเขาถึงแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย เพราะว่ามันมีการถูกทำร้ายร่างกายมีการเอามือปิดปากรอยกดทับที่นิ้วมือ เข้าใจยัง เนี่ยผมเรียนคนไทยทั้งประเทศเลยว่า อันเนี้ยผมไม่เคยพูดเลย เก็บไว้ตั้งนานแล้ว นะเก็บไว้ตั้งนานแล้ว แต่อยากจะบอกเลยว่าที่เรามั่นใจเนี่ยเรามั่นใจพยานหลักฐาน เราไม่ใช่ไม่มั่นใจในคำพูดของคนบางคนที่พูดเอา เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นไปกล่าวหาผบตรไปกล่าวหาตำรวจคนนั้นคนนี้ไปกล่าวหาไปหมด โจทย์ร่วมของผมเนี่ย มีระดับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับมาจากประเทศญี่ปุ่น นะ ที่มีการใช้เครื่องซิงโครตรอน เขาจะมาเนี่ยเป็น พยานให้ผมด้วยนะมีอาจารย์ออสอีก ดังนั้นเนี่ย ที่คุณถอนตัวเนี่ยเพราะคุณไม่มีรูสู้คุณพูดตรงๆเลยว่าคุณ กลัวว่าแพ้ผมและอับอายขายขี้หน้าผมพูดตรงๆอย่างผมต้องพูดเลย คุณทุกคดีที่ผ่านมาเนี่ย คุณไม่เคยเอาชนะผมหรอกชนะได้เฉพาะคดีหมิ่นประมาท แต่คดีที่มีเกี่ยวกับคุณไปช่วยจำเลยเนี่ย แพ้ผมมาทุกคดีอ่ะ คดีเอมมี่ คดีน้องหญิง คดีเด็กอายุแปดขวบ แพ้ทั้งนั้นอ่ะ ติดคุก ยี่สิบปีบ้างสามสิบปีบ้างตลอดชีวิตบ้าง ผมถามว่าเคยชนะคดีไหม นะล่าสุดนี่ก็มีการ เอาทีมทนายความเนี่ยมาท้าความให้แต่ขอโทษทีไอ้โจไอ้จำเลยเนี่ยไอ้โจทเนี่ยเดินเป็นจำเลยผม แล้วก็ผมก็โจทเนี่ยไปลักสำนวนจากตำรวจของเราตุ้มแบนห้าคนมาซึ่งถูกผมดำเนินคดีอยู่ เนี่ยชนะเพราะด้วยการโกง โกงจนทั้งศาลตัดสินผมมีมูลว่าผมแจ้งความเท็จแต่ว่าสำนวนมันมีสามฉบับลักไปสองสำนวนอีกสำนวนหนึ่งไม่ได้เอาไปให้ศาลดูถ้าเอาให้ศาลดูศาลไม่มีทางประทับรับฟ้องหรอกเพราะว่ามันมีการแก้ไข วันที่วันเดือนปีที่เกิดเหตุตรงแล้ว นี่คือการใช้วิธีการเขาเรียกอะไร ในการในการ กลโกง คดีน้องหญิงรถเทรลเลอร์ ทนายความคนแรกนะครับร่วมกับหมอคนหนึ่งก็ลักสำนวนชันสูตรการตาย นะไปก่อนที่อัยการจะสั่งฟ้อง ก็ยังทำเลยเอามาใส่ในคดีรหนึ่งถึงรหก ที่ศาลอยุธยา นี่คือการลักสำนวนทั้งนั้น คุณเคยทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาไหมผมถามแค่นั้นแหละเคยทำอะไรตรงไปตรงมาไหม พวกคุณน่ะเก่งเฉพาะในการทำเรื่องที่ไม่ขาวสะอาด ผมสู้คดีทุกคดีกับพวกคุณมาเนี่ย ผมไม่เคยมีใช้หลักฐานเท็จ เดี๋ยววันที่จะเจอกันในศาลอยุธยาคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าคุณปลอมไลน์ปลอมเฟซนะคุณทำได้หมด พวกคุณปลอมไลน์พวกคุณปลอมเฟซ นะครับแล้วก็มีการทำ Photoshop ภาพ จำลองในที่เกิดเหตุ เรามีเรามีหลักฐานหมดแล้ว คุณไม่ต้องกังวลแล้วครับผมสู้คดีมาเนี่ยผมไม่เคยกังวลเพราะผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำความผิด ผมถึงรอดมาทุกวันนี้แต่ผมหมดเงินไปมากกว่าห้าล้านในการสู้คดี นะกับไปพวกมหา วัฒภัยพวกนี้ นะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่า ลุงพลสารภาพเลยครับนะ เชื่อผมเถอะ นะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ถ้าลุงไม่เชื่อผมอะนะครับ นะ เราเจอที่ศาลเราก็ยังถือว่า เราให้สิทธิ์ลุงในการสู้คดีเต็มที่ แต่ถ้าลุงเชื่อผมนะ ลุงสารภาพดีกว่า นะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา มันนั้นลุงอ่ะผมบอกได้เลยว่า โทษลุงอ่ะ อย่างน้อยจำคุกตลอดชีวิต แล้วลุงจะไม่มีโอกาสออกมาร้องเต่างอยเลย ลุงจะไม่มีสิทธิ์ออกมาสู่โลกภายนอกเลย เพราะคดีนี้ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าล้านเปอร์เซ็นต์ผมว่าผมมาผิดลุงได้แน่นอน และทนายความผมที่เปิดตัวไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ย นะครับก็เป็นมือหนึ่งระดับประเทศของมุกดาหาร นะเขาไม่เคยออกสื่อแต่ผมรับรองได้ว่าคนเนี้ยเฉลียวฉลาดกว่าทนายของลุงแน่นอน แล้วทนายของผมคนเนี้ยไม่โกงใคร ไม่มีเทคนิคในการโกงเราเปิดตัวทนายมือหนึ่งระดับประเทศของเราแล้วที่มุกดาหารวันที่ยี่สิบสาม นะครับ ทนายของผมคนนี้นะครับผมบอกให้เลยว่าเป็นมือหนึ่งที่ผมเก็บเอาไว้ ที่ไว้สำหรับเปิดตัวไว้สำหรับเชือดลุงโดยเฉพาะเลยในวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมานั่นน่ะที่ลุงเห็นอ้วนๆนั่นแหละนะครับนั่นคือมือหนึ่งระดับประเทศ นะครับเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็ฝีมือเป็นเลิศ ถ้าในยุทธจักรบุริมก็เป็นหนึ่งในตองอูแหละนะครับที่สามารถเอาชนะทนายของลุงพวกนี้ได้ ทนายของลุงพวกนี้กระจอกทุกทุกตัวแหละในวงการน่ะ ไม่มีชนะพวกผมได้หรอกนะถ้าลุงเชื่อผมสารภาพเถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา นะ แล้วเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยเอาเงินทั้งหมดเนี่ยที่จะมาสู้คดีเนี่ย ไปให้ลูกให้ลูกไว้ใช้ เอาลูกไปเรียนหนังสือดีกว่า นะผมเตือนด้วยความหวังดีบุกรุกป่าสงวนก็สารภาพไปเถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาอาจจะรอลงอาญาได้นะ อย่าลืมนะครับคดีนี้อาญาอัยการนะครับนับโทษต่อเนื่องตั้งแต่คดีที่หนึ่งบวกสองสามนะครับสี่นะครับรวมกันสี่คดีนะครับลุง นะ ลุงติดคุกหัวโตนะครับทนายไม่ได้ติดคุกเหมือนกับลุงนะครับผมมีประสบการณ์มาแล้วลุงนะผมบอกแค่นั้นแหละนี่ให้เกียรตินะครับถึงเรียกลุงปกติเขาเรียกจำเลยแต่ผมให้เกียรติว่าเป็นลุงนะเพราะว่าลุงมีวาทศิลป์ในการพูด นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ นะแต่ผมมั่นใจว่าคดีเด็กคนนี้ ลุงไม่มีทางรอดหรอกเพราะว่าสิ่งที่ลุงเห็นวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเขาให้ลุงดูแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เดี๋ยวลุงเห็นแล้วลุงจะหนาววันที่ขึ้นสืบอะนะครับเขาไม่ได้มีไพ่แค่นี้ลุงดูหรอกไพ่เขามี ห้าสิบสองใบเขาให้ลุงดูแค่สิบห้าใบเอง นะครับ นะอีก ยี่สิบเจ็ดใบเขาเก็บเอาไว้ นะครับผมเตือนลุงด้วยความด้วยด้วยความหวังดี รับสารภาพ โทษจำจะได้เหลือสักสิบยี่สิบสิบห้าปีนะถ้าลุงสู้เนี่ยประหารชีวิตครับหรืออย่างน้อยคือจำคุกตลอดชีวิต และคดีเด็กนะครับผมบอกลุงเลยว่าเขาไม่ค่อยอภัยโทษหรอกนะครับโทษแบบนี้โทษทารุณกรรมเด็กอ่ะ ไม่มีทางอภัยโทษ ลุงจะไม่มีโอกาสมาเต้นเต่างอยเต่างอยแน่นอนนะผมยืนยันเลยนะครับ นะ คนที่ลุงมั่นใจมากนะเขาก็ทิ้งลุงไปแล้ว สารภาพ นะดีกว่า เชื่อผมนะก็จะโชคดี นะครับผมไม่มีนะครับให้ร้ายใครหรอกมีแต่ช่วยเหลือสังคมมีแต่ช่วยเหลือ นะครับคนยากจนพรุ่งนี้มียายคนหนึ่งเนี่ย มารอผมเนี่ยตั้งแต่เย็นแล้ว มาขอให้ผมช่วย ถูกรังแก ไปขอร้องเจ้าหน้าที่รัฐที่จังหวัดศรีสะเกษไม่มีใครช่วย เนี่ย มารอผมเนี่ยมานอนมานอนตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่ายายเขาอยู่ไหน พรุ่งนี้ผมก็เลยบอกว่าท่านลงมาเจอผมที่ศาลอาญารัชดายายมาเจอผมที่ศาลอาญารัชดาแล้วกัน เพราะพรุ่งนี้ผมมีคดีที่ศาลอาญารัชดาที่ไปช่วยแพะคดียาเสพติดที่โทษประหารชีวิตนะที่เป็นคนยากจน เนี่ยผมก็เลยนัดยายไปเจอที่ศาลอาญารัชดาพรุ่งนี้สิบโมง นะและบ่ายโมงก็ไปแถลงข่าวในการดำเนินคดีกับตำรวจสภ.สำโรงใต้ทั้งหมดนะครับก็ ไม่ ได้ดูคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ดูยากนะครับนะเพราะว่ามันตัวเล็ก นะ ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ ทุกกำลังใจนะครับผมยืนยันนะครับว่า เราทำเพื่อพี่น้องประชาชน เราจะไม่ยอมให้คนทำชั่วนะครับลอยนวลแล้วเรายอมไม่ยอมให้คนที่ทำผิดกฎหมายนะครับอยู่เหนือกฎหมายผมก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายถ้าหากผมทำผิดผมก็พร้อมที่จะเข้าเรือนจำนะครับ อย่างหน้านายกรัฐมนตรีเนี่ยฟ้องชนะผมผมก็พร้อมเข้าเรือนจำเพราะถือว่าได้ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองถือว่าภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการปราบปรามกระบวนการลักลอบนะครับขนแรงงานเถื่อนเข้ามานะแล้วแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของผมที่ว่าทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองและถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบหมายให้นะครับนายพิวัฒน์ขันทองมาฟ้องผมแล้วก็ต้องติดคุกติดตารางในคดีนี้ก็ก็จะได้ภาคภูมิใจที่ได้บอกลูกบอกหลานบอกพี่น้องประชาชนคนคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกว่าคนทำดีเพื่อสังคมถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฟ้องติดคุกติดตารางได้นะอันนี้ก็เรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ทราบนะครับผมไม่ได้กังวลเลยเรื่องติดคุกติดตารางเพราะว่าชีวิตผมห้าสิบห้าแล้วจะติดคุกเข้าไปผมก็เห็นแล้วผมเคยเข้าไปในเรือนจำเนี่ย ก็เป็นแค่ที่สถานกักบริเวณสี่ด้านนอนลำบากหน่อยแต่ผมเนี่ย จนก็จนมาแล้วจนกระทั่ง ไม่มีข้าวจะกินก็จนมาแล้วนะนั้นผมไม่กังวลหรอกครับชีวิตผมผ่านมาทุกรูปแบบนะเป็นกรรมกรก่อสร้างก็เป็นมาแล้ว ดังนั้นชีวิตผม ทุกวันนี้สละแล้วเพื่อแผ่นดินสละแล้วเพื่อชาติบ้านเมือง สละแล้วเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ผมมาเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ทุกวันนี้ที่ทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของผมแต่มันคือความภาคภูมิใจในการช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสคนที่ ไม่มีทาง ต่อสู้กับกระบวนการยุติธรรม ไม่มีทางสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม นะครับ ผมยืนยันนะครับว่า ถ้า ใครพึ่ง หน่วยงานรัฐไม่ได้นะครับถ้าเป็นเรื่องที่ถูกรังแก มาหาผมได้นะครับทุกอย่าง ถ้าเป็นเรื่องจริง